ขบวนการชาตินิยม เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงในคริสตศักราช 1945 ชาติมหาอำนาจจักรวรรดินิยมในทวีปยุโรปต่างอ่อนแอลง ประกอบกับขบวนการชาตินิยมของดินแดนอาณานิคมพัฒนาขึ้น การฟื้นฟูอำนาจของตนในอาณานิคมเป็นไปอย่างยากลำบาก เป็นผลจากการช่วยตนเองในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองที่ไม่อาจอาศัยเมืองแม่ได้ กลุ่มผู้นำขบวนการชาตินิยมของอาณานิคม คือกลุ่มคนที่มีโอกาสได้รับการศึกษาแบบตะวันตก รับถ่ายทอดแนวความคิดและวัฒนธรรมแบบตะวันตก รวมทั้งรับรู้ปรัชญาการเมืองตะวันตกที่เน้นเรื่องเสรีภาพและเสมอภาค กลุ่มผู้นำเหล่านี้คือผู้ผลักดันให้ชาวอาณานิคมเกิดความรู้สึกตื่นตัวที่จะได้รับสิทธิปกครองตนเองและเรียกร้องเอกราช ขบวนการชาตินิยมในแต่ละภูมิภาคมีวัตถุประสงค์เหมือนกัน แต่วิธีการดำเนินงานที่เป็นลักษณะเฉพาะตัว ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของเมืองแม่และรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างเมืองแม่กับดินแดนอาณานิคมนั้นๆ กล่าวโดยสรุป อาณานิคมต่างๆ ได้รับเอกราชด้วยวิธีการสองแบบ คือ การเจรจาต่อรองด้วยสันติวิธี และด้วยวิธีการรุนแรง โดยการจับอาวุธขึ้นขับไล่เมืองแม่
ชาตินิยมเป็นความคิดและการเคลื่อนไหวที่ถือได้ว่าประเทศชาติควรจะสอดคล้องกับรัฐ เนื่องจากการเคลื่อนไหวนี้ลัทธินิยมที่มีแนวโน้มที่จะส่งผล ประโยชน์ของ ชาติโดยเจาะจง เช่น ในกลุ่มคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยกลุ่มในจุดหมายในการได้มาและรักษาอำนาจอธิปไตยของชาติ การปกครองตนเองเหนือบ้านเกิดสร้างรัฐชาติ ลัทธิชาตินิยมถือได้ว่าแต่ละประเทศควรที่จะปกครองตนเองโดยปราศจากการแทรกแซงจากภายนอก การกำหนดการปกครองด้วยตนเองว่าประเทศชาตินั้นเป็นพื้นฐานทางธรรมชาติและอุดมคติสำหรับการเมือง และประเทศชาติเป็นแหล่งอำนาจทางการเมืองโดยชอบธรรมเท่านั้น จากนี้ยังมุ่งหมายในการสร้างและรักษาเอกลักษณ์ประจำชาติเพียงอย่างเดียว ตามลักษณะทางสังคมที่ใช้ร่วมกันของวัฒนธรรมชาติพันธุ์ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ภาษา การเมืองหรือรัฐบาล ศาสนา ประเพณี และความเชื่อในประวัติศาสตร์ของ นามเอกพจน์ที่ใช้ร่วมกัน และส่งเสริมความสามัคคีของชาติหรือภราดร ลัทธิชาตินิยมจึงพยายามปกปักรักษาและอุปถัมภ์วัฒนธรรมอันเก่าแก่ของประเทศชาติมี คำจำกัดความต่างๆของคำว่าชาติ ซึ่งนำไปสู่ลัทธิชาตินิยมประเภทต่างๆ มีสองรูปแบบที่แตกต่างกัน คือ ลัทธิชาตินิยมเน้นทาง ชาติพันธุ์ และลัทธิชาตินิยมแบบพลเมือง ความคิดเห็นส่วนใหญ่ในท่ามกลางนักวิชาการคือประเทศชาติต่างถูกสร้างขึ้นโดยสังคมและอาจเกิดขึ้นตามประวัติศาสตร์ตลอดช่วงประวัติศาสตร์ผู้คนมีความผูกพันกับกลุ่มเครือญาติและจารีตประเพณีผู้มีอำนาจปกครองดินแดนและบ้านเกิดของพวกเขาแต่ลัทธิชาตินิยมไม่ได้กลายเป็นอุดมการณ์ที่มีความโดดเด่นจนถึงปลายศตวรรษที่ทัศนคติที่โดดเด่นมีอยู่3ประการกับลัทธิชาตินิยมลัทธิชาติบรรพชนนิยมซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความคิดเห็นของลัทธิชาตินิยมเป็นที่นิยมแต่กลับไม่เป็นที่ยอมรับในท่ามกลางนักวิชาการและนักวิชาการส่วนใหญ่ได้เสนอแนะว่าประเทศชาติที่มีอยู่เสมอมาและลัทธินิยมเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติสัญลักษณ์ของประจำชาตินิยมได้แก่ได้อธิบายว่าลัทธิชาตินิยมเป็นปรากฏการณ์วิวัฒนาการแบบไดนามิกและให้ความสำคัญของสัญลักษณ์ต่างๆตำนานปรัมปราและประเพณีในการพัฒนาของประเทศชาติและลัทธิชาตินิยมทฤษฎีความทันสมัยซึ่งได้เข้ามาแทนลัทธิชาติบรรพชนนิยมเป็นการอธิบายที่โดดเด่นของลัทธิชาตินิยมการให้แนวทาง และเสนอแนะลัทธิชาตินิยมได้กำเนิดขึ้นเนื่องจากกระบวนการความทันสมัยเช่นอุตสาหกรรม การทำให้เป็นเมืองและการศึกษามวลชนซึ่งทำให้จิตสำนึกของชาติเท่าที่เป็นไปผู้ทฤษฎีถัดมานี้ได้บรรยายประเภทชาติเป็นชุมชนจิตรกรรมและลัทธิชาตินิยมคือประเพณีประดิษฐ์ ซึ่งความรู้สึกร่วมกันทำให้เกิดรูปแบบอัตลักษณ์ส่วนร่วมและเชื่อมโยงบุคคลเข้าด้วยกันในความเป็น ภราดรภาพทางการเมืองเรื่องราวที่เป็นหลักฐานประเทศชาติอาจจะถูกเกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่างคุณลักษณะค่านิยมและหลักฐานการทางชาติพันธุ์และอาจจะเชื่อมโยง อย่างใกล้ชิดกับการเล่าบรรยายถึงความเป็นเจ้าของ
คุณค่าทางศีลธรรมของลัทธิชาตินิยม ความสัมพันธ์ระหว่างลัทธิชาตินิยม กับความรักประเทศชาติ และการเข้าด้วยกันได้ของลัทธิชาตินิยม และความเป็นพลเมืองโลก ล้วนเป็นหัวข้อของการอภิปรายเชิงปรัชญา ลัทธิชาตินิยมสามารถเข้ากับเป้าหมายและอุดมการณ์ทางการเมืองที่มีความหลากหลาย เช่น อนุรักษ์นิยม และสังคมนิยม ในทางปฏิบัติ ลัทธิชาตินิยมสามารถเป็นทั้งเชิงบวกและเชิงลบได้ ขึ้นอยู่กับอุดมการณ์ที่มีผลลัพธ์ที่ออกมา ลัทธิชาตินิยมเป็นลักษณะอย่างหนึ่งของการเคลื่อนไหวเพื่อเสรีภาพและความยุติธรรม ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูวัฒนธรรมและส่งเสริมความภาคภูมิใจในความสำเร็จของประเทศชาติ นอกจากนี้ยังถูกนำมาใช้เพื่อแบ่งแยกเชื้อชาติ ชาติพันธุ์ และศาสนาโดยชอบธรรมด้วยกฎหมาย การปราบปรามหรือโจมตีชนกลุ่มน้อย และบ่อนทำลายสิทธิมนุษยชนและประเพณีประชาธิปไตย ลัทธิชาติหัวรุนแรงรวมเข้ากับความเกลียดชังทางเชื้อชาติเป็นปัจจัยสำคัญที่ในโฮโลคอสต์ซึ่งถูกกระทำโดยเยอรมนี
จุดมุ่งหมายต่อสู้เพื่ออิสรภาพ 1. กระทำโดยชนชั้นปกครอง หรือผู้นำเก่า เช่น กฎของจักรพรรดิแฮมงีของเวียดนามเหนือที่ต่อต้านสงครามเพื่อศาสนาและทำอาเจอินโดเพื่อต่อต้านกษัตริย์พม่าเพื่อต่อต้านอำนาจ 2. อ้างอิงประเพณีเดิมเพื่อความยุติธรรมเพื่อสร้างความชอบธรรมในการต่อสู้ 3 เป็นการต่อสู้อ้างถึงเป็นการต่อสู้ที่อ้างถึงความทรงจำเก่าที่งดงาม อาศัยนิยามหรือความฝันเก่าๆ 4. ผู้นำในการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือสามัญชน จะสร้างศรัทธาและความมั่นใจในตนเอง โดยการอ้างความเป็นศักดิ์สิทธิ เป็นการต่อสู้ความคิดเก่า สำหรับคนธรรมดาทั่วไป เป็นการต่อสู้อำนาจที่มากดขี่ตนเอง การต่อสู้โดยการเผชิญหน้ากับอำนาจ การหลบหนีเข้าป่าหรือย้ายถิ่นหลีกเลี่ยงการยึดครอง
จุดมุ่งหมายการที่ได้มารักษาอำนาจอธิปไตยของชาติเหนือบ้านเกิด เพื่อสร้างรัฐชาติลัทธิชาตินิยม ถือได้ว่าแต่ละประเทศจะปกครองตนเองโดยปราศจากการแทรกแซงจากภายนอก ว่าประเทศชาตินั้นเป็นพื้นฐานทางธรรมชาติและอุดมคติสำหรับการเมือง และประเทศชาติเป็นแหล่งอำนาจทางการเมืองโดยชอบธรรมเท่านั้น นอกจากนี้ยังมุ่งเป้าหมายในการสร้างลักษณะประจำชาติเพียงอย่างเดียว ตามลักษณะของทางสังคมที่ใช้ร่วมกัน ทั้งของวัฒนธรรม ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ การเมือง ศาสนา มีความเชื่อร่วมกัน และส่งเสริมความสามัคคีของชาติหรือความสมรรถภาพลัทธิชาตินิยม จึงพยายามปกป้องรักษาและวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของประเทศชาติมีความเจริญต่างๆของคำว่าชาติ ซึ่งนำไปสู่ลัทธิชาตินิยมประเภทต่างๆมีสองแบบที่แตกต่างกันคือ ลัทธิชาตินิยมทางชาติพันธุ์ และลัทธิชาตินิยมแบบพลเมือง ความเห็นส่วนใหญ่ในท่ามกลางนักวิชาการคือ ประเทศชาติถูกสร้างขึ้นโดยสังคม ก็อาจจะเกิดขึ้นตามประวัติศาสตร์ตลอดช่วงประวัติศาสตร์ผู้คนมีความผูกพันกับกลุ่มเครือญาติและจารีตประเพณี ผู้มีอำนาจปกครองดินแดนและบ้านเกิดของพวกเขา แต่ลัทธิชาตินิยมไม่ได้กลายเป็นอุดมการณ์ที่มีความโดดเด่นจนถึงปลาย
ต่อมาอิทธิพลของพุทธศาสนาที่มีต่อขบวนชาตินิยมชนชั้นที่มีค่านิยมแบบตะวันตก ขบวนชาตินิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนมากจะเกิดจากชนชั้นในสังคมที่มีค่านิยมแบบตะวันตก เพราะชนชั้นนี้อยู่ในโครงสร้างสังคมที่อาจมีการริเริ่มได้ดีกว่าชนชั้นอื่น ผู้นำทางสังคมดั้งเดิมหากไม่ถูกทำลายไปก็ถูกทิ้งใช้อำนาจอยู่ในสังคมดั้งเดิมก่อนสมัยทุนนิยมจะเข้ามา ซึ่งยังมีเหลืออยู่ ส่วนพวกประชาชนจะถูกกดขี่ถึงสองทาง คือ ถูกกดขี่โดยระบบการผลิตก่อนสมัยทุนนิยม โดยถูกบังคับให้เพาะปลูกพืชผลที่อังกฤษต้องการและส่งผลผลิตส่วนเกินให้อังกฤษ และการกดขี่แบบทุนนิยมก็คือการส่งเสียที่ดินให้กับคนอินเดีย ซึ่งเป็นนายทุนจึงออกมาในรูปแบบขบถครั้งแล้วครั้งเล่า และถูกปราบปรามลงได้ ฉะนั้นจึงมีเพียงกลุ่มเดียวที่จะตอบโต้การกดขี่ดังกล่าวได้คือ ซึ่งเป็นคนชั้นใหม่ที่ได้รับการศึกษาจากตะวันตกที่อังกฤษมา ซึ่งชนชั้นใหม่มีความจำเป็นที่ต้องเกี่ยวข้องกับประชาชน แต่พุทธศาสนาได้ฝังรากลึกลงไปในจิตใจ เมื่อการสนับสนุนจากประชาชนเป็นสิ่งจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเลือกตั้งชนชั้นใหม่นี่เอง จึงต้องหันมาสนใจศาสนาเพื่อให้ได้ความนิยมจากประชาชนชาวพุทธดังนั้น สรุปได้ว่า ชนชั้นรุ่นใหม่ที่มีแนวความคิดแบบตะวันตกจำเป็นต้องหันมาพึ่งพุทธศาสนา เพื่อใช้เครื่องมือในการบรรลุจุดมุ่งหมายในการต่อต้านระบบอาณานิคมในระยะแรก